ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ช่องคนเล่นหมูคนดูเซียนนะ วันนี้ก็จะมา แนะนำแล้วกัน แนะนำวิธีที่ผมใช้ในการ เลือกห้องนะครับ อย่างแรกเลยนะ ผมก็จะดูที่เขาไพ่หลักนะครับ คือ ตัวนี้ ดูว่า pattern ของเขาไพ่หลักเนี่ยเป็นยังไงนะครับ น่าเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ผมจะดู ส่วนมากผมจะดูห้องที่มันเป็นสองตัดแบบนี้นะครับ เพราะห้องแบบนี้เล่นง่ายเล่นง่ายสุดละง่ายกว่าห้องที่เป็นมังกรหรือ ปิงปองนะ แล้วก็จะมาดูที่สามเกลอครับ ดู pattern สามเกลอว่าตอนนี้ pattern มัน อ่านง่ายไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเห็นห้องนี้นะ เดี๋ยวไปดูห้องนี้ก่อน
Welcome to Baccarat. You are on seat number eight.
อ่า ยังคงเป็นสองตัดนะครับ pattern อืม แต่ ผม
Place your bet, please.
ดู สามเกลอแล้วผมว่าน่าจะน้ำเงิน
Good luck.
ไปครับ
Bet successful.
ถ้าช่วงรอไพ่มันนานผมก็จะรีให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะ ห้องนี้มันไม่ใช่ห้อง speed นะ เอ้า เปิดสักทีเถอะ เจ็ดแต้ม โอเค สอง ผีไป เออ มา เปิดไม้แรกสวยๆครับ เฮ้ย คนนี้แม่งทำงานช้าว่ะ ช้าไปหมดเลย อืม ไปครับ น้ำเงินต่อ สองพัน
Bet successful.
เจ็ดอีกแล้ว สวย <coughs> นะ สวย อ่ะ สองไม้ติดครับ เทคนิคอะไรพวกนี้ เคยสอนไหม ผมว่าผมเคยสอนไปแล้วนะ คลิปโดนลบมั้ง เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ จำได้ว่าเคยสอนอยู่วิธีดู อาร์ พี อาร์ บี ไปน้ำเงินต่อครับ สี่พัน
Bet successful.
โอ้โห เปิดเจ็ดสามตาติด อะไรครับเนี่ย <coughs> โอเค น่าจะตัด เอ๋ อืม ผมไปน้ำเงิน ไปอีกครับ
Bet successful.
ตอนแรกคิดว่าน่าจะตัดแต่ ดูว่า พี เอฟ บี แล้วเนี่ย คิดว่า น่าจะน้ำเงินต่อ เจ็ดแต้ม เฮ้ย สี่ตาติด เจ็ดแต้ม <coughs> แต่โดนเหยียบ อ่า ไปแดงนะ ต่อไป
Bet successful.
<coughs> โอ้ย มา โอ้ย เปิดสักทีเถอะเจ๊ นั่งกับพริบตาปิบๆอยู่ โอ้โห โดน อืม อืม ผมตามปิงปองแล้วกันนะ อ่ะ ห้าพันเลยแล้วกัน
Bet successful.
ห้า โอ้โห เหลือศูนย์ไป เออ ขอ ขอ ขอสวยๆ สวย โอเค มา อ่า อืม ผมตามปิงปองแล้วกัน สองพัน ห้าร้อย
Bet successful.
หนึ่งแต้ม โอ้ยไพ่เก้าที่ไม่ต้องการ ไพ่อื่น ทีตอนที่อยากได้ไม่มานะไพ่เก้านี่พอไม่อยากได้ปุ๊บแม่งมา แบบดี อืม ไปแดงครับ ห้าพันดิ
Bet successful.
อ่ะ โอเคใส่ไปเลยห้าพันสองร้อยห้าสิบ
Bet successful.
สอง โอเค ผีเถอะ สวย สวย โหคนนี้แม่งช้ามากเลยอะ บอกผลเร็ว เออ ทำงานช้า อืมผมจะไปแดงอีกนะครับ สามพัน
Bet successful.
ห้า สวย ก็มาดิครับป๊อกเก้าไปดิ เฮ้ยแต่ ประกาศผล ช้าช้า โอเคไม้นี้ผมจะตัดไปน้ำเงิน สามพัน ห้าสิบไปอ่ะ
Bet successful.
โอ้โหเปิดไพ่ก็ช้า หนึ่งแต้ม โอ้โหโดนปอกเก้าไม่เป็นไรครับ อืม อ่ะ ไปน้ำเงิน
Bet successful.
ห้าพันไปเลย โอ้โห โอ้โห เจ็ดแปดเก้าต้องมาแล้วไหม โอ้โห เก้าหลังครับผม มาดี เอาว่ะ เออ วันนี้มันเล่นง่ายจัง สองสามวันมานี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับ มาเจอวันนี้คือ โอ้โห เล่นง่ายมาก อืม ผมไปน้ำเงิน สองพัน ไม่ชัวร์
Bet successful.
โอ้โห หนึ่งแต้ม อืม โดนบล็อกเก้าแล้ว เออ อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้แต้มมันสูงมากเลยนะ ที่ผมเจอมาคือ ออกแบบ เจ็ด แปด เก้า ไม่ค่อยต่ำกว่า ห้า เท่าไหร่นะครับ แต้ม สูงจัดเลย อ่า ไปน้ำเงินครับ สามพัน
Bet successful.
สอง หก โอ้โห ขาดไปแต้มหนึ่ง โอเค เปลี่ยน dealer สักที หวังว่าคนนี้จะทำงานเร็วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะแดงนะ ผมจะไปแดงไม้ต่อไป เดี๋ยวเราเปลี่ยน dealer สักครู่โอเค ไปแดงเลยครับ ห้าพัน นี่แน่
Bet successful.
หก เก้า ไปดิ ก็มาดิครับ ฮ่าฮ่า อ่า ไปไหนดี อืม ผมคิดว่าน่าจะแดงต่อนะครับ อ่ะ ไปแดงต่อครับ อ่า สองพันห้า สองพันเจ็ด แล้วกัน เจ็ดห้าสิบ ไป
Bet successful.
สาม เจ็ด สวย ผี เออ มา เอาวะ อ่า ดูทรงแล้ว ผมจะไปแดงอีกนะ อ่า สองพันสี่
Bet successful.
โอเค โอ้โห ป๊อกแปด โอ้โห ป๊อกเก้าไปดิ ก็มาดิ โอ้แต่แต้มสูงจริงมากนะครับ เปิดมาเดี๋ยวผมเสียวเลยเจอบล็อกแปด โอเค ตัดไม้นี้แน่นอนผมไปน้ำเงิน โอ้ห้องนี้เล่นง่ายมาก ผมชอบ ผมชอบ ไปน้ำเงิน สี่พันไปเลย
Bet successful.
สี่ อึบห้า โอ้โห ผี โอ้โห โดนเหยียบหัว เอาวะ อ่า มาทรงนี้เหรอ น่าจะแดงไหม ถ้ามาทรงนี้ ผม ผมไปแดงแล้วกัน ไปครับ คิดว่าจากการดู
Bet successful.
อาร์ พี อาร์ บี ตามมังกร หก เก้า ไปดิ โอ้โห สุดจัด ผมไปแดงต่อนะ ไปครับ
Bet successful.
ตามแดงต่อ ใช่ไหม เออ ไม่ใช่ก็ไม่ทันแล้วแหละ <laughs> กดแดงไว้ละ ห้าพัน โอ้โห ต้องห้าแล้วไหมใบนี้ เอ้า <laughs> หลุดขำเลย บอกห้าได้ห้าว่ะ บอกเก้าเหยียบหัวไปดิ อ่า ผมดูทรงแล้วผมไปแดงต่อดีกว่า สามพันครับ
Bet successful.
เอ้า เอ้ย ปอกเก้าว่ะ เมื่อกี้ผมดูโทรศัพท์นะครับ หันขึ้นมาอีกทีก็เจอปอกเก้าแล้ว สวย เออ ผมอยากตัดมังกรมานี้แฮะ อืม อืม แพทเทิร์นมันมาสวยมากเลย ผมขอไปเบาๆแล้วกัน สองพัน
Bet successful.
ตัดมังกรนะครับ เจ็ดแต้ม หก เอาว่ะ ตัดจริงๆครับ โอเค ตรงนี้กำไรเราอยู่ที่ สามหมื่น แล้วนะครับนะ ไปต่อดีไหม อืม อีกสักหน่อยแล้วกัน ผมไปแดงนะ ห้าพัน
Bet successful.
ถ้ามัน ผมอยากได้สัก ห้าหมื่น อีกแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงผมก็จะเอาแค่ สามหมื่น นะ ห้า ห้า เหลือศูนย์ไป สวย ผี โอ้โห โดนตัดเหลือหนึ่งเฉยเลย อืม ผมคิดว่าน่าจะแดงอีกนะ ผมไปแดง ห้าพัน แล้วกัน
Bet successful.
เดี๋ยว เราเอากำไรที่ สามหมื่น แล้วกันครับ เล่นขึ้นไป ผมลืมดูเวลานะ ถ้าผมดูเวลาผมน่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อกี้ละ เพิ่งเห็นว่าเล่นมา ยี่สิบหก นาทีแล้วนะครับ นานมาก
No more bets, please.
เล่นกันมายาวนานจะจัด แต่ก็เล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ กี่ไม้ ยี่สิบสามไม้นะ มันไม่ใช่ห้อง speed แหละ ก็เลยเล่นได้ไม่หลายไม้ โอเค บล็อกแปด อ่ะ อีกสามร้อยครับ เดี๋ยวเราไปสัก พันห้า แล้วกัน ไปแดงครับ
Bet successful.
เข้าไม้นี้ก็จะกำไรอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ ก็จะพอไว้เท่านี้ดีกว่า ห้าหมื่น น่าจะ ก็ไม่ยากไปหรอกครับ แต่คลิปมันจะยาวนะครับ ตอนนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคลิป ผมไม่อยากให้มันยาวไปกว่านี้นะครับ ก็เลยเอา สามหมื่น ก็ได้ ไม่ เป็นปัญหา
No more bets, please.
อย่างคือห้องนี้เล่นง่ายมากครับ ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะ สองสาม วันมานี้นี่เจอแต่ห้อง เจอแต่ห้องแย่ๆนะครับโอ้โห ทำไมปอกเก้าก็ โอ้โห อืม ผมว่ามันน่าจะแดงต่อนะ ผมไปแดงเท่าไหร่อะ สามพัน
Bet successful.
จะได้จบคลิปไหมเนี่ยสวย เออ ปอกเก้า อ่ะ โอเค พอดี กำไรเราอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้กันนะครับ คลิปนี้ ก็มาแนะนำวิธีเลือกห้องของผมเฉยๆนะครับ ว่าเวลาผมเลือกห้องเนี่ยผมดูตรงไหนบ้างนะครับ อย่างที่บอกผมก็ดูเค้าไพ่หลัก แล้วก็ดูสามเกลอที่หน้าห้องก่อนนะครับ ว่า สามเกลอเนี่ยดูง่ายขนาดไหน pattern สวยไหมอะไรอย่างนี้ พอดูองค์รวมพบครบปุ๊บผมก็เข้ามาเล่นก็ อย่างที่เห็นว่าห้องนี้เนี่ยคือเล่นง่ายมากๆนะครับ
No more bets, please.
นอกจากเราจะเจอมังกรแล้วตัวสามเกลอก็อ่านง่าย เพราะถ้าสามเกลออ่านยากเนี่ยผมอาจจะไม่ตามมังกรในหลายๆไม้นะครับ ผมอาจจะเลือกตัดมังกรแบบรัวๆแล้วผมก็เสียรัวๆนะครับ การเลือกห้องนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับนะว่าเราจะเล่นได้กำไรหรือเสียกำไรหรือเปล่า หรือเสียทุนหรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีการอ่าน อาร์ พี อาร์ บี เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าคลิปโดนลบไปหรือยังนะครับผมจำได้ว่าผมเคยทำไว้อยู่ถ้ามันโดนลบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่มาเลยแล้วกันถ้ามันโดนลบไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอไปเช็คดูก่อนถ้ายังไม่โดนลบก็ย้อนกลับไปดูในช่องได้นะครับในช่องคนเล่นหมูคนดูเซียนเนี่ยแหละเคยอัพไว้อยู่แต่ถ้าโดนลบไปแล้วผมก็จะ
No more bets, please.
อัดคลิปใหม่ให้เพื่อนๆเลยแล้วกัน จะพยายามอธิบายให้มันละเอียดนะครับจะได้ฟังเข้าใจจะได้ดูแล้วนำไปใช้ได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมีอะไรอยากพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับอยากดูคลิปแบบไหนอีกอยากให้ทำคลิปแบบไหนออกมาหรืออยากคุยเล่นกันหรืออยากคุยกันส่วนตัวนะครับทักไปคุยกับผมได้ที่ Facebook ผมเองนะครับ เจ ฉันทวิทย์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ผมไว้ข้างล่างนะคลิปนี้ไม่มีอะไรละขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ